สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำน้ำจิ้มปลาหมึกนะคะ เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดนะ เราจะตำเอานะคะ เราไม่ปั่น ใส่พริกกับกระเทียมลงไปแล้วนะคะ แล้วก็โขลกให้ละเอียดเลยค่ะ เราจะใส่ผักชีลงไปตำด้วยนะคะ เอาแต่ก้านมันนะ เอาแต่ก้านมันลงไปตำนะคะ
ยี่สิบมั้ง ดีแต่ถูกถูกอะมีไหม
พอแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็มาใส่ น้ำปลา ผงชูรส น้ำตาล นิดหน่อยนะ เดี๋ยวหวาน น้ำนิดนึงนะคะ น้ำเปล่า นิดเดียว เดี๋ยวเราใส่มะนาวนะคะ ใส่มะนาว ว่าจะใส่สองลูกนะคะ ทำรสจัดเลยนะคะ ชิมรสชาตินะ อือหือ แซ่บค่ะ โรยต้นผักชีลงไปนะคะ
ที่บ้านมีไหมสายยาง
จะได้หอมๆ ถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องโรยก็ได้นะคะ
ดังๆนะ
นะคะ น่ากินไหม เดี๋ยวเราไปดูลวกปลาหมึกกันเลยนะคะ
ใส่เลย
ใส่เลย
เออแล้วก็ตักขึ้น ยั่ว
คนหน่อย พอแล้วนะคะ
ปิดแก๊สให้หน่อย อยู่
แก๊สเหรอ
ครับผม
แป๊บหนึ่ง อ่า อึ๊บ ปลาหมึกประมาณครึ่งโลนะคะ ซื้อมาจากบิ๊กซี ปลาหมึกไอ้ที่ว่าเป็นหนวดนะคะ แช่แข็งอะค่ะ แล้วเราก็มาน็อกในน้ำเย็นเลยนะ น็อกทันทีนะคะ ให้เขากรอบๆเด้งๆ อ่ะคนให้หน่อย ให้ลงไปในน้ำอ่ะ อืมนั่นแหละ แช่ไว้ก่อน มาค่ะ มาจัดจานกัน ขออนุญาตใช้มือนะคะ ล้างมือสะอาดแล้วนะคะ ขออนุญาตใช้มือค่ะ อนุญาตใช้มือนะ อย่าว่ากันนะ
เราบีบน้ำเขาออกให้หมดนะคะ เดี๋ยวเขาไปเจอน้ำจิ้มเรามันจะจืดนะ
พ่อครัวหัวเราะอยู่ข้างหลังนะคะ ไม่รู้ขำอะไร ได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวเรามาตักน้ำจิ้มราดเลยนะคะ อืม น่าทานไหม ราดลงไปเลย นี่ค่ะ ดู น่าทานไหม คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย